ซึ่งหัวข้อในวันนี้ค่ะ ตื่นเต้นสุดๆเลย เพราะว่าเป็นหัวข้อที่จะทำให้ทุกคนค่ะ สามารถเติบโตนะ ได้อย่างแน่นอนตั้งแต่วันนี้ด้วยนะคะ หัวข้อก็คือ ห้า ข้อดีที่แตกต่างนะคะ ของ คอร์ดิแม็ก นะ นูสกินเนี่ย กับถั่งเช่าทั่วไปนะคะ ว่าทำไมจะต้องทานเป็นประจำอ่านะคะ เดี๋ยวเรามาฟังว่าข้อที่แตกต่างของ คอร์ดิแม็ก นูสกิน กับถั่งเช่าทั่วไปนะ คืออะไรนะคะ และทำไมจะต้องทานเป็นประจำ ใครกิน คอร์ดิแม็ก อยู่บ้าง ใครกินอยู่บ้าง ใครกินอยู่นะ พิมพ์ คอร์ดิแม็ก มาได้ไหมคะ ใครกิน ใครกินอยู่ พิมพ์ถั่งเช่าก็ได้ ใครกินอยู่ พิมพ์ถั่งเช่ามาก็ได้นะคะ แสดงว่ารู้จักผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ เดี๋ยวมาฟังต่อว่าวันนี้นะคะ เราจะขยายต่อว่า แล้วทำไมจะต้องทานเป็นประจำ อ่า speaker ที่จะมาแบ่งปันให้กับพวกเราค่ะ ตัวท่านเองนะ จบคณะ Food Science นะคะ ก็มีประวัติในการทำงานก็คืออดีตค่ะ ท่านบอกว่าท่านเคยเป็นสาวโรงงาน <laughs> นะคะ นะคะ มาเกือบสิบปีเลย แต่ว่าตัดสินใจลาออกจากงานประจำนะคะ เนื่องจากต้องกลับมาเลี้ยงลูกเองค่ะ แล้วก็ท่านก็มองหารายได้ที่สามารถทำอยู่ที่บ้านได้นะคะ จนได้เจอธุรกิจนะคะ นูสกิน จากคนที่ไม่รู้จักในโลกออนไลน์นะคะ ปัจจุบันท่านทำธุรกิจนูสกิน แล้วก็เลี้ยงลูกอยู่ที่จังหวัดพะเยานะคะ สามารถสร้างรายได้ทั้งในไทยและต่างประเทศด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนกด แปดแปดแปด นะคะ ต้อนรับคุณอัยดาชัยพัฒน์ปรีดาค่ะ สวัสดีค่ะคุณเยล
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ก็ขอบคุณพี่หงเลยนะคะ มาโปรโมทเช้านี้นะคะ อยากให้ทุกคนพิมพ์แปดแปดแปดนะคะ กลับไปให้กับสุดยอด เอ็ม ซี ของเราหน่อยพี่หงนะคะ แล้วก็พิมพ์แปดแปดให้กับตัวเองด้วยเลยนะคะ ที่จัดเวลาเข้ามาเรียนด้วยกันนะคะ ในเช้าวันนี้นะคะ ของเยลนะ ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆกับหัวข้อในเช้าวันนี้นะคะ ห้าข้อแตกต่างเนาะ คอร์ดิแม็ก นูสกิน กับถั่งเช่าทั่วไป ทำไมนะ ต้องทานตัวนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ เยลสรุปนะมา ห้า ข้อ แต่ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหานะ ขออนุญาตขอบคุณนะคะ ผู้เปิดโอกาสแล้วก็โค้ชนะ ของเยลทุกท่านเลยนะคะ ตั้งแต่โค้ชมิว โค้ชไอซ์นะคะ โค้ชฟอก โค้ชกวางนะคะ พี่หมี พี่เนยนะคะ พี่โป้ง พี่เพน แล้วก็พี่หนึ่ง พี่จินะคะ แบบอย่างของพวกเรานะคะ ทุกคนพิมพ์ สองสี่สอง เข้ามาในช่องแชทหน่อยนะคะ ขอดูแชทไปด้วยนะคะ ก็สรุปมา ห้า ข้อ แต่เดี๋ยวอธิบายนะ ให้ฟังเนี่ย เล่าเป็นเรื่องราวให้ฟังละกันนะคะ ก็ ห้า ข้อที่เยาว่าวันนี้มันแตกต่างแล้วไม่มีใครที่จะเทียบได้นะคะ ข้อแรกคือก็ต้องยอมรับปฏิเสธไม่ได้ เขาเรียกว่าถ่อมตัวแทบจะไม่เป็นเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดนะคะ และคอร์ดิแม็กเองเนี่ยยังเป็นถั่งเช่าล้วนๆแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมอะไรมาเพื่อให้แบบมันเต็มพอที่จะขายได้ แต่คือถั่งเช่าที่ได้กินไปเนี่ยเป็นถั่งเช่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้รับประโยชน์เต็มๆ อยู่ใน พี ดี อาร์ ตำราแพทย์ เป็นตำราที่แพทย์เภสัชกรสามารถสั่งจ่ายได้นะคะ มี clinical study ก็คือทดลองเนี่ยนะคะ มีงานวิจัยกับมนุษย์จริงๆนะคะ แล้วก็ราคาถูกกว่าท้องตลาดนะคะ ในปริมาณถั่งเช่าที่บรรจุเท่ากันนะ เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหานะคะ ไปพร้อมๆกันก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ในห้องนี้ใครบ้างที่เราอ่ะไม่เคยทานถั่งเช่า ก่อนหน้าที่ที่จะมาเจอธุรกิจ นูสกินนะ เราเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยทานถั่งเช่ามาก่อน พิมพ์ศูนย์ใครเคยทานมาแล้วบ้างนะคะ แต่เป็นแบรนด์อื่นพิมพ์หนึ่งหน่อยได้ไหมคะอ่ะนะดูหน่อยนะคะว่าเฮ้ยเราเป็นมีใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ถั่งเช่าไหมนะคะฮะไม่มีเลยเหรอ <laughs> ยังไงนะเอ๊ะพวกเราเราทานอย่างอื่นใช่ไหมอ่าเราทานอย่างอื่นแล้วเอ้ยมีมีพี่หมูเคยทานใช่ไหมคะโอ้ก็ต้องบอกว่าเยี่ยมยอดมากคือเราเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่เลี่ยงมาแต่ยิ่งถ้าได้ยินคำว่าสมุนไพรเนี่ยนะมันดูแบบมันไม่คูลอ่ะ <laughs> นะเราก็รู้สึกว่ามันไม่มันคงจะเป็นเรื่องของมันคงจะเป็นเรื่องของแบบผู้ใหญ่แหละเราแบบโอ้ยังเจนวายเราจะต้องกินอะไรถั่งเช่านึกภาพออกป่ะนะคะแต่วันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเนี่ยก่อนเข้าคลาสมาก็กินละก็เลยดีดเลยนะ <laughs> ก็ต้องบอกว่าวันนี้ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้ถั่งเช่าเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่เราควรต้องทานทุกวันเดี๋ยวเล่าให้ฟังนี้ก่อนวันนี้ถั่งเช่ามันมีหลายสายพันธุ์มากๆมีเนี่ยคือเยาว่าสี่สายพันธุ์เนี้ยเป็นสี่สายพันธุ์ที่คนอาจจะรู้จักเยอะแต่ขออนุญาตขยี้แล้วก็เล่าเนี่ยสองตัวบนเพราะ ไม่มีสองตัวบนสองตัวล่างอะไรนะคนสองตัวข้างบนโอเคไหมที่วันนี้เยาว่าคนน่าจะรู้จักเยอะมากๆมาเริ่มที่ถั่งเช่าทิเบตก่อน วันนี้หลายๆคนเนี่ยบอกว่าถั่งเช่าก็เหมือนกันก็เหมือนกันแต่วันนี้ถั่งเช่าทิเบตอะเยาเล่าแบบนี้คือคือจริงๆอะ วิธีการที่จะได้มาซึ่งถั่งเช่าเนี่ย ทิเบตนะไม่ได้ง่ายเลยทุกคนคือจุดกำเนิดของมันเนี่ยเกิดจากที่หนอนผีเสื้อผีเสื้อเนี่ยเขาไปวางไข่หรือเปล่าปะมันเป็นช่วงหน้าหนาวใช่ไหมของแบบแถบทิเบตแถบอ่าประเทศจีนอะไรเงี้ยเนาะแถบนั้นใช่ไหมแถบอ่าเทือกเขาหิมาลัยใช่ไหมอ่านะมีความรู้มีความรู้นะซึ่ง พอผีเสื้อเนี่ยเขาไปวางไข่บนที่พื้นดินเนี่ยเพราะว่าช่วงมันเป็นช่วงหน้าหนาวมากๆไข่เนี่ยเขาก็จะตกลงไปที่ใต้ดินใช่ไหมจังหวะกับที่นะคะช่วงสปอร์เนี่ยของถั่งเช่าเนี่ยก็ปลิวเข้ามาเนี่ยอยู่บนดินเสร็จแล้วสปอร์ของถั่งเช่าเนี่ยก็มากัดกินค่ะหนอนผีเสื้อตัวนั้นจนทำให้พอช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าผ่านผ่านช่วงฤดูหนาวไปละ เริ่มเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนก็เริ่มนะคะตัวสปอร์เนี่ยก็เริ่มโผล่ออกมานะคะเราเลยได้ภาพเนี่ยที่จะเป็นครึ่งเห็นไหมครึ่งหนอนนะแล้วก็ครึ่งเห็ดนะแบบนี้เลยนะคะซึ่งวิธีการที่จะเก็บถั่งเช่าทิเบตอ่ะมันเลยยากมากๆทุกคน ชาวบ้านเนี่ยเขาต้องเอามือเนี่ย ไปแบบเกลี่ยแบบเนี้ย จับดูว่าเอ๊ะมันมีแบบ แหลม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 โผล่มาตรงไหนบ้างถ้ามีพวกเขาก็ถึงจะแบบครูขุดแล้วก็หยิบขึ้นมาเพราะงั้นเนี่ยการจะเจอหนึ่งชิ้นเนี่ยมันเลยยากมากๆมันทำให้ถั่งเช่าทิเบตเนี่ยราคาสูงมากๆทุกคนสูงไปจนถึงแบบกิโลละเป็นล้านอะนะคะกิโลละเป็นล้านอะเพราะงั้นเนี่ยวันนี้ถั่งเช่าทิเบตมันเลยเป็นอะไรที่นะ คนที่ได้ทานเนี่ยก็คือระดับแบบจักรพรรดิเท่านั้นนะระดับแบบคนรวยเท่านั้นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยอย่าหวังจะได้กินแค่เก็บไปขายเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีเงินโอเคไหมแต่การจะได้มาหนึ่งชิ้นเนี่ยบางทีเนี่ยโอ้โห คือสามวันสี่วันได้ชิ้นหนึ่งอ่ะชาวบ้านก็ถือว่าโหฉันนี่แบบโคตรโชคดีแล้วอะนะเพราะงั้นอันนี้คือจุดกำเนิดของมันมันเลยเป็นเป็นเป็นถั่งเช่าที่วันนี้ราชาเท่านั้นถึงจะได้ทานจักรพรรดิเท่านั้นถึงจะได้ทานมาดูถั่งเช่าสีทองไหมนะถั่งเช่าสีทองเนี่ยจุดกำเนิดก็คือในห้องแลบแบบนี้เลย จุดกำเนิดก็คือในห้องแลบแบบนี้เลยเพาะกันในห้องแลบแบบนี้เลยอารมณ์แบบเพาะเห็ดอะนะนะอารมณ์แบบเพาะเห็ดขายอะไรประมาณนั้นเพราะจริงๆถั่งเช่าสีทองเนี่ยดูไปดูมาก็อารมณ์คล้ายๆกับอะไรนะเห็ดเข็มทองใช่ไหมนะแต่นี่ถั่งเช่าสีทองโอเคไหมก็เขาก็พยายามที่จะทำออกมาเพื่อให้ได้คุณประโยชน์เทียบเท่ากับถั่งเช่าทิเบตเพราะวันนี้ทุกคน งานวิจัยจำนะงานวิจัยเนี่ยแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องของถั่งเช่า based on ถั่งเช่าทิเบตนะคะ สายพันธุ์ซิเนซิสเท่านั้นนะอันนี้เป็นความรู้ทุกคนต้องเข้าใจเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าวันนี้พอพูดว่าถั่งเช่างานวิจัยของถั่งเช่างานทุกคนเข้าใจว่าเป็นเหมือนกันแต่จริงๆไม่ใช่ based on งานวิจัยถั่งเช่าเนี่ยแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิจัยจากถั่งเช่าทิเบต นะคะแต่วันนี้ ทุกคนเห็นด้วยไหมว่าหลายๆที่เนี่ยเขาก็เคลมเรื่องของถั่งเช่าแต่วันนี้ไม่มีแบรนด์ไหนเลยที่เคลมว่างานวิจัยนั้นตั้งต้นมาจากผลิตภัณฑ์ชื่อผลิตภัณฑ์นะอยากให้ทุกคนพิมพ์แปดแปดแปดนะคะมาให้กับนะคะสุดยอดถั่งเช่าของเราหน่อยนะคะซึ่งอันนี้เป็นข้อแตกต่างทุกคนทุกคนแคปหน้าจอไปเอาเนาะอาจจะไม่ได้ลงลึกเพราะเล่าให้ฟังละเดี๋ยวไปกันต่อนะคะ ซึ่งวันนี้ ถั่งเช่า คอร์ดิแม็ก ซี เอส โฟร์ เนี่ยนะคะของเราเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรียกว่า นูสกิน นะมีนะคะเขาเรียกว่าสิทธิ์ในการผลิตเนี่ยตัวนี้แต่เพียงเจ้าเดียวคือเมื่อก่อนที่เราต้องงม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 ใช่ปะนูสกินเองเนี่ยเขาก็ได้มีการยกเนี่ย วิธีการผลิตเนาะออกมาเนี่ยเข้ามาอยู่ในห้องแลบซึ่งทุกครั้งที่มีการผลิตแล้วก็บรรจุอยู่ในแคปซูลแล้วจะมีการวิจัยบน clinical study ว่าได้ผลเนี่ยออกมาเท่ากันทุกเม็ดแล้วก็ได้ผลเนี่ยออกมาให้ทุกคนทานเนี่ยเหมือนกันกับที่ชาวบ้านเนี่ยเขาไปงมงมซึ่งบางทีเนี่ยดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าเวลาถ้าเกิดว่าไปเก็บตามดินตามอะไรสิ่งที่เราได้มาเพิ่มคืออะไรแบคทีเรียถูกต้องไหมคะนะคะเนาะเพราะงั้นวันนี้เราได้สุดยอดนะคะถั่งเช่าที่ดีที่สุดอยู่ในแคปซูลที่ทานง่ายๆไม่ต้องไปงมตามเทือกเขาหิมาลัยอีกต่อไปสุดยอดแม่นะคะพิมพ์สุดยอดมาหน่อยได้ไหมคะนะอ่ะทีนี้ไปดูกันต่อนะคะมันเลยทำให้วันนี้ค่ะถั่งเช่าของเรานะ คอร์ดิแม็ก ซี เอส โฟร์ เนี่ยได้นะ บรรจุอยู่ในนะคะตำราแพทย์ พี ดี อาร์ เนาะซึ่งบรรจุอยู่เป็นชื่อผลิตภัณฑ์นะทุกคนไม่ได้บรรจุอยู่เป็นชื่อสารประกอบนะคะซึ่งน้อยมากๆเลยนะที่วันนี้เราจะเปิด พี ดี อาร์ ไปเนี่ยแล้วเราเจอชื่อสินค้าตรงๆนะมีแต่ชื่อสินค้าของนูสกินเนี่ยทั้งนั้นน่ะนะคะส่วนใหญ่ก็จะบรรจุออกเป็นชื่อสารตั้งต้นนะอาจจะเป็นอะไรอ่ะวิตามินซีวิตามิน เอ แคลเซียมต่างๆมีผลยังไงช่วยยังไงใช่ป่ะแต่อันเนี้ยเขาใส่เข้าไปเลยว่า คอร์ดิแม็ก ซี เอส โฟร์ เนี่ยได้ผลยังไงมีส่วนประกอบอะไรบ้างทานแบบไหนคือบรรจุแบบนั้นเลยแพทย์สามารถสั่งจ่ายได้นี่คือความสุดยอดมากๆนะคะเพราะงั้นปลอดภัยแน่นอนนะคะซึ่งวันนี้งานวิจัยเนี่ยที่บรรจุอยู่บน คอร์ดิแม็ก ซี เอส โฟร์ เนี่ยหลักๆเลยนะงานวิจัยเนี่ยตามนี้ทุกคนช่วยตั้งแต่เรื่องของระบบหายใจใช่ไหมสมรรถภาพทางเพศใช่ไหมคะเรื่องของหลอดเลือดต่างๆใช่ไหมเรื่องของการต่อต้านสารต้านอนุมูลอิสระ ตับใช่ไหมคะภูมิคุ้มกันอะไตภูมิคุ้มกันตับแล้วก็เรื่องของ อ่าอันนี้คืออะไรอะนะคะอ่านั่นแหละนะคะ เป็นงานวิจัยที่วันนี้ต้องบอกว่าเยอะมากๆทุกคนซึ่งเอาตรงๆนะเราเห็นด้วยเหมือนกันไหมว่าจริงๆเนี่ยระบบเหล่านี้เป็นระบบที่แทบจะครอบคลุมทั้งหมดในร่างกายแล้วก็ว่าได้ถูกต้องไหมคะเพราะงั้นวันนี้หลักๆเลยนะมันช่วยเนี่ยงานวิจัยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของห้องแลบมันมีงานวิจัยที่วันนี้ทดลองกับคนแล้วเนี่ยเห็นว่าถั่งเช่าของเราเนี่ย คอร์ดิแม็ก ซี เอส โฟร์ เนี่ยสามารถเพิ่มการสร้างพลังงานได้แบบมีนัยสำคัญนะสามารถลดภาวะความเสี่ยงหลอดเลือดตีบตันลด H ลด แอล ดี แอล เพิ่ม เอช ดี แอล นะลดไขมันเลวเพิ่มไขมันดีนะคุมสมดุลน้ำตาลในเลือดเพิ่มความไวต่ออินซูลินในร่างกายนะคะแล้วก็ช่วยให้ปอดเนี่ยดูดซึมออกซิเจนได้ดีขึ้นนะคะทำให้เราสามารถออกกำลังกายได้มากขึ้นหลักๆเลยนะสรุปมาให้เป็นหน้านี้นะคะหลักๆเลยเนี่ยอวัยวะใหญ่ๆเนี่ยถูกมัดรวมอยู่ในนี้แล้วนะคะซึ่งวันนี้เวลาเราทานตัวนี้เราไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันจะตกค้างกับตับกับไตหรือเปล่าอย่าบอกเลยนะ คอร์ดิแม็กเนี่ยอย่าถามในในห้องนี้แล้วกันเนาะน่าจะมีหลายๆผู้นำอยู่ใครในห้องนี้เราทาน คอร์ดิแม็ก ซี เอส โฟร์ มากเกินกว่าห้าปีแล้วบ้างนะพิมพ์เลขห้ามาให้หน่อยได้ไหมคะใครกินมากกว่าสามปีนะพิมพ์เลขสามมาหน่อยนะคะ อ่านะคะเราเราลองดูนะซึ่งนะคนที่พิมพ์ห้าเนี่ย คุณสังเกตเขานะสุขภาพร่างกายผิวพรรณหน้าตาเนี่ย โห คุณ ถ้านะถั่งเช่าตัวนี้ตกค้างนะหรือไม่ได้มีผลที่เป็นผลลัพธ์ชัดเจนนะเราไม่มีทางที่จะได้ผลลัพธ์ที่เป็นตัวเป็นตนแบบนี้ได้นะคะเยลจำได้เลยตอนเยลเข้ามาในธุรกิจนูสกินใหม่ๆนะไม่รู้ว่าจะทานอาหารเสริมอะไรใช่ไหมโค้ชมิวใช่ไหมเขาหน้าใสหน้าเด็กมากนะคะก็บอกว่าพี่เยลวันนี้ถ้าไม่อยากถ้าไม่รู้จะกินอะไรหรือว่าไม่อยากกินอะไรเยอะนะผมแนะนำตัวนี้เลยคอร์ดิแม็กพี่เยลดูดิผมหน้าใสไหมดูสิผมหน้าเด็กไหม เออ เยลเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้ดูส่วนประกอบอะไรมากนะ ก็ดูว่า เออ เขาดูหล่อดีนะนะคะ แล้วก็กินตามเลย เรียกว่าเป็นอาหารเสริมตัวแรกๆที่เยลทานเลยนะ เพราะว่ามันกินง่ายมากๆนะ แล้วก็หันไปดูเลขห้าแต่ละคนเนี่ย โอ้โหนะคะ คือเรียกว่าเจ้าแม่พันปี <laughs> กันทั้งนั้นเลยนะคะ หน้าเด็กกันทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ เอ่อ พี่ พี่ลี่ใช่ไหมนะคะ พี่ลันนะคะ โอ้พี่หนู พี่หง พี่หมู พี่มด โอ้โห ทุกคนพิมพ์แปดแปดนะ ให้กับสาว สองพัน ปีที่ทานถึงว่าเจอเมื่อไหร่นะคะ เรียกว่าทุกคนพลังงานล้นเหลือ แล้วก็หน้าเด็กมากๆเลยนะคะ เพราะงั้น ไม่มีข้อโต้แย้งแล้วทำไมต้องทานถั่งเช่านะคะ คอร์ดิแม็ก ซี เอส โฟร์ นะคะ ทีนี้สรุปให้ดูแบบขยี้ขยี้อีกทีหนึ่งนะทุกคน วันนี้ คอร์ดิแม็ก ที่เราทานเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ชื่อว่าไซเนซิสเท่านั้น ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่อย่างที่บอกนะ งานวิจัยทั้งหมด based on สายพันธุ์นี้นะคะ ที่บอกว่าช่วยเรื่องนั่นช่วยเรื่องนี้ทั้งหมดอะ based on สายพันธุ์นี้ ซึ่งบรรจุอยู่ใน คอร์ดิแม็ก ซี เอส โฟร์ ซึ่งนูสกินเป็นเจ้าเดียวที่ได้ลิขสิทธิ์ในการผลิตนะคะทุกคนนะคะ และถั่งเช่าเนี่ยเป็นเพียวถั่งเช่า ไม่มีผสมวิตามิน อี ไม่มีผสมวิตามินซี หรือผสมคอลลาจงคอลลาเจนเหมือนกับหลายๆแบรนด์ โอเคไหม มีปริมาณถั่งเช่าเนี่ยอยู่ในแคปซูลนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปริมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม นะคะเนาะ และสุดท้ายเนี่ยเยาว่าอันเนี้ย คุ้มที่สุดก็คือเรื่องของราคาค่ะทุกคน วันนี้คอร์ดิแม็กของเราเนี่ยบรรจุแคปซูลเนี่ยแคปซูลละ สิบสี่ บาทเองนะ ถ้าตกอะนะคะ คำนวณตีออกมาคือแคปซูลละ สิบสี่ บาทเองอะ เมื่อเทียบกับนะ เมื่อเทียบกับหลายๆแบรนด์ในในท้องตลาดตอนนี้นะทุกคน แคปซูลหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ บาท ถ้าเทียบในปริมาณที่เท่ากัน นะคะ เพราะงั้นวันนี้ ถั่งเช่าที่ปลอดภัยที่สุด ถูกที่สุดเนี่ยอยู่ในมือคุณแล้วถามทุกคนนะคะ เป็นประโยคทิ้งท้าย วันนี้เราว่าถ้าเราเลือกลงทุนกับตัวเองเนี่ย สุขภาพดีแค่วันละ ห้าสิบหก บาท ใครว่า เราเนี่ยก็น่าจะดูแลตัวเองได้พิมพ์ ห้าหกห้าหกห้าหก มาหน่อยได้ไหมคะนะ ไม่ได้บอกเลข สอง ตัวบน สอง ตัวล่างกันทั้งสิ้น แต่เป็นเลข สอง ตัวที่ทำให้เราเนี่ยสุขภาพดี longevity ระยะยาวอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ก็แบ่งปันประมาณนี้ ส่งมาให้กับพี่หงค่ะ
ขอย้ำงานสัมมนากับ โอ ที จี ที่จะเชิญแขกรับเชิญที่ประสบความสำเร็จ ถ่ายทอดมุมมองและเคล็ดลับที่ทำให้คุณเป็นอีกคนที่มีพลังชีวิต อิสระ สนุก สุข และสำเร็จแบบส่งต่อไปด้วยกันได้ แล้วพบกันที่งาน New Influencer Series นะครับ